สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมา บอกเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการปลูกมะพร้าวทะเลทรายกันนะคะ มะพร้าวทะเลทรายอย่างที่บ้านแตงโมก็ปลูกจากการเพาะเม็ด การเพาะเม็ดก็คือเพาะด้วยพีทมอสนะคะ หลังจากที่เราเพาะเสร็จเราก็จะขั้นตอนแรกในการเลี้ยงมะพร้าวทะเลทรายให้สวย เมื่อเกิดจากการเพาะเม็ดต้นของเขาประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเพาะในวัสดุอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นเราก็ย้ายมาใส่ถาดหลุมแบบนี้นะคะ ให้เป็นต้นใครต้นมัน เพื่อที่จะให้กกสวยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเพาะเม็ดอย่างเพาะในกล่องในกระป๋องในกระถางต่างๆนะคะ ต้นของเขาก็จะเบียดก็จะทำให้ต้นไม่สวยนะคะ อย่างแรก อย่างที่สองก็คือเรื่องการย้ายกล้า การย้ายกล้าปกติแตงโมจะใช้ให้มันเกิด ถ้าเกิด3ใบแบบนี้นะคะ แตงโมก็จะย้ายลงมาใส่ถาดหลุมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขาสวย เมื่อต้นของเขาสวย แล้วก็มีขนาดโตแล้วก็กลมขึ้น เราก็จะย้ายใส่กระถาง แบบนี้นะคะ ขั้นที่2เมื่อเราย้ายใส่กระถางแล้วนะคะ เราก็จะใช้หินในการพยุงต้น เพื่อที่จะให้ต้นของเขาตรงสวยนะคะ เมื่อต้นของเขามีอายุขึ้น อย่างต้นนี้นะคะ มะพร้าวทะเลทรายนี่ยิ่งโตก็ยิ่งสวย ก็คือการที่เราจะให้สวยก็คือเราต้องดูแลตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ อย่างต้นนี้ก็อายุ1ปีนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ใบของเขาหลุดเองมั่ง เราลอกมั่ง เราก็จะได้ต้นที่สวยเหมือนมะพร้าวจริงๆ อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายใบยาวนะคะ ถึงจะเป็นพันธุ์ธรรมดาแต่ว่าความสวยของเขาก็คือเรื่องกกต่างๆนะคะ ก็ยิ่งต้นแก่ก็ยิ่งเหมือนมะพร้าว ซึ่งเป็นจุดที่น่ารักอย่างต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบหยักลูกผสมนะคะ ใบกลมกำมะหยี่ ปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายสุดๆก็คือใบกลมใบยาวนะคะ พื้นๆ ส่วนใบด่าง การดูแลเราก็ค่อนข้างจะทนุถนอมนิดนึง เพราะว่าความด่างของเขาทำให้เขาโตช้า ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงดูเราก็ต้องดูแลอย่างดีพอสมควรค่ะ เพราะว่ากว่าจะเขาจะโตก็ใช้เวลานานพอสมควร อย่างอันนี้ก็เป็นลูกผสม ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็มีความน่ารักในตัวเองนะคะ การฝึกหัดเพาะเม็ดแล้วก็การอนุบาลต้นกล้าก็จะทำให้เรารู้ว่า มะพร้าวทะเลทรายของเราปลูกแบบไหนให้สวยให้ตั้งตรงนะคะ วิธีการที่จะทำให้ต้นตั้งตรงก็อย่างที่แตงโมบอกก็คือใช้หินโรยหน้า ไม่ว่าหินภูเขาไฟหรือหินแม่น้ำต่างๆ แต่หินภูเขาไฟมีข้อดีในการเก็บความชื้นได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้ต้นของเขาสวย อย่างบางต้นนะคะ อย่างต้นนี้ แรกๆของเขาก็เอียงนะคะ เวลาจัดต้นเราก็เอาหินไปกบด้านข้างเพื่อที่จะให้ต้นตรงนะคะ การจัดตั้งแต่เด็กก็จะทำให้ต้นของเขาสวย และถ้าเราปลูกการค้าก็คือจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็อยู่ที่วิธีการเลี้ยงดู ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้โอ๊ตโมนะคะในการดูแล้วดินเราใช้ มะพร้าวสับละเอียดนะคะกับ ใบหมักก้ามปูผสมลงไปนะคะ ด้านบนก็จะใช้หินภูเขาไฟ เพียงเท่านี้ก็จะงามได้นะคะ เสน่ห์ของมะพร้าวทะเลทรายก็อยู่ที่อายุของต้น เพราะว่าถ้าต้นของเขาโตขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะมีความสวย และปัจจุบันก็มีหลากหลายนะคะ ลูกเล่นมีใบด่าง ใบกลม ใบหยิก ใบยาว แล้วก็อีกต่างๆ มากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ